สวัสดีค่ะเด็กๆ กลับมาพบกับคุณครูอ้นอีกแล้วนะคะ ในวิชาภาษาอังกฤษค่ะ ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่ง หน่วยการเรียนรู้ที่สาม เรื่องสีค่ะ Unit three Color จุดประสงค์การเรียนรู้ นักเรียนบอกและสะกดคำศัพท์ที่เป็นชื่อสี่สี ได้แก่ red blue green yellow ใช้คำสั่งง่ายๆ สั่งให้ผู้อื่นระบุสิ่งที่มีสีใดสีหนึ่ง ตามแบบที่ได้ฟังได้ค่ะก่อนเข้าเรียน เราจะมานั่งสมาธิไปพร้อมๆกัน ห้า นาทีค่ะเราจะมาฟังและอ่านตามคำศัพท์ง่ายๆกันนะคะ
Unit three, Colors. Track thirteen. First try.
Number one. Listen and say. Red, blue, green, yellow. A yellow cup. A red umbrella. A green tree. A blue van.
เก่งมากค่ะ เราจะมาฟังบทสนทนาเกี่ยวกับประโยคเรื่องของสีกันนะคะ ไปเริ่มกันเลยค่ะ
Track fourteen. Study more.
Number one. Listen, say, and point.
Show me a red apple. Here it is.
Point to the yellow umbrella. That's the yellow umbrella.
เด็กผู้หญิงสองคนนะคะ เขาสนทนากันนะคะ เด็กผู้หญิงที่ถักเปียนะคะ เขาบอกว่า show me a red apple แปลว่า ขอดูแอปเปิลสีแดงนะคะ ขอดูแอปเปิลสีแดงหน่อยนะคะ เด็กผู้หญิงเสื้อลายนะคะ เขาก็หยิบแอปเปิลสีแดงขึ้นมานะคะ แล้วบอกว่าตอบกลับไปว่า here is it นี่คือแอปเปิลสีแดงนะคะ อันนี้มาดูที่เด็กผู้ชายบ้างนะคะ เขาบอกว่า point to the yellow umbrella นะคะ แปลว่า ชี้ไปที่ร่มสีเหลืองอ่าเขาบอกผู้ชายเด็กผู้ชายเสื้อเขียวว่าให้ชี้ไปที่ร่มสีเหลืองนะคะ ดูเด็กผู้ชายเสื้อสีเขียวนะคะก็ตอบกลับไปว่า That's the yellow umbrella. That's the yellow umbrella นะคะ นั่นคือร่มสีเหลืองนะคะ ไม่ยากใช่ไหมคะ เด็กๆพอจะเข้าใจนะคะ เราจะมาฝึกการอ่านไปพร้อมๆกันนะคะ เด็กๆอ่านตามเลยค่ะ
Track fifteen. Let's read.
Can you read?
Red, blue, green, yellow.
Red, red, red. A red rat. Show me a red rat. Here it is, here it is.
Blue, blue, blue. A blue bird. Show me a blue bird. Here it is. Here it is. Green, green, green. A green gun. Point to the green gun. That's the green gun.
Yellow, yellow, yellow. A yellow yo-yo. Point to the yellow yo-yo. That's the yellow yo-yo.
เก่งมากๆเลยค่ะ เรามาดูแบบฝึกหัดในหน้า แปดสิบแปด กันนะคะ เขียนคล่องค่ะ ให้เด็กๆนะคะ เขียนคำศัพท์ด้วยตัวอักษรพิมพ์เล็กนะคะ ลงในช่องว่างด้านข้างนะคะ เรามาดูกันว่ามีคำว่าอะไรบ้างนะคะ เด็กๆอ่านตามคุณครูนะคะ B L U E blue สีน้ำเงิน G R E E N green สีเขียว R E D red สีแดง U M B R E L L A umbrella ร่ม Y E L L O W yellow สีเหลือง เก่งมากเลยค่ะ อย่าลืมว่าเขียนสวยๆด้วยนะคะเด็กๆ เรามาดูแบบฝึกหัดในหน้า แปดสิบเก้า ไปพร้อมๆกันนะคะ ข้อ หนึ่งถึงสี่ นะคะ ให้นักเรียนเติมคำให้สมบูรณ์ด้วยตัวอักษรที่กำหนดให้ แล้วโยงเส้นจับคู่คำศัพท์กับสี ข้อหนึ่งถึงสี่นะคะ ให้นักเรียนเติมคำให้สมบูรณ์ด้วยตัวอักษรที่กำหนดให้ แล้วโยงเส้นจับคู่คำศัพท์กับสี เอาละค่ะเด็กๆมาดูนะคะ มีทั้งหมดสี่ข้อนะคะ number one เขาให้ตัว Y มา number two ตัว R number three ตัว B number four ตัว G นะคะ เด็กๆเอาตัวอักษรนะคะที่อยู่ด้านหน้าตัวนี้นะคะ มาเติม มาเติมคำที่หายไปนะคะเด็กๆมาดูนะคะ เดี๋ยวทำไปพร้อมๆกับครูอ้นนะคะ L U E ตัวอะไรหายไปเอ่ย ให้เป็นคำศัพท์นะคะ ให้เป็นคำศัพท์เกี่ยวกับสี ตัวอะไรหายไปคะ ถูกต้องค่ะ B นั่นเองนะคะ B L U E blue สีน้ำเงินค่ะ ต่อไป A อะไรหายไปนะ ตัว B ไปแล้วใช่ไหมคะ เหลือแค่ตัว R Y แล้วก็ตัว G R W E N ตัวอะไรหายไปเอ่ย ถูกต้องค่ะ ตัว G นั่นเองนะคะ G R W E N green สีเขียวค่ะ ต่อไปมาดูนะคะ ตัวอะไรคะ เหลือตัวอะไรอีกเอ่ย เหลือตัว R และตัว Y นั่นเองนะคะ E D ตัวนี้อะไรหายไปคะ เก่งมากเลยค่ะ ตัว R นะคะ R E D red สีแดงค่ะ เก่งมากเลยค่ะ ตัวสุดท้ายนะคะก็คือตัว Y ค่ะ Y E L L O W yellow สีเหลืองนั่นเองค่ะ ต่อไปนะคะเด็กๆ เอาคำศัพท์ที่ได้ทั้งหมดนะคะ มาโยงจับคู่เส้นนะคะ โยงเส้นกับสีเลยนะคะ คำแรกคือคำว่า blue สีน้ำเงินค่ะ ต่อไป green green สีอะไรคะ สีเขียวค่ะ red สีแดง yellow สีเหลือง เก่งมากๆค่ะ เราจะยังอยู่ในหน้าที่ แปดสิบเก้า กันนะคะ ข้อ ห้าถึงหก นะคะ ข้อความใดตรงกับภาพ เขียนเครื่องหมายกากบาทหน้าคำตอบที่ถูกต้องค่ะ ข้อ ห้าถึงหก นะคะ ข้อความใดตรงกับภาพ เขียนเครื่องหมายกากบาทหน้าคำตอบที่ถูกต้องค่ะ ดูข้อแรกนะคะ number five นะคะ ดูจากภาพนะคะ จากภาพควรเป็นประโยคไหนคะ ข้อ A a blue bird ข้อ A a blue bird ข้อ B a red umbrella a red umbrella ต่อไปมาดูข้อ C นะคะ a green van a green van ข้อไหนถูกต้องคะ เอาละค่ะ ถูกต้องแล้วค่ะ a red umbrella นั่นเองนะคะ ร่มสีแดง ต่อไป มาดู number six นะคะ เด็กๆอ่านตามคุณครูอ้นได้นะคะ ข้อ A นะคะ a green apple ดูภาพสิคะ ใช่ไหมคะ ข้อ B a green duck เอ ใช่ไหมเนาะ ข้อ C a green tree เอาละค่ะ ตอบกันได้ใช่ไหมคะ ถูกต้องแล้วค่ะ a green tree นะคะ ต้นไม้สีเขียวนั่นเองค่ะเรามาดูแบบฝึกหัดในหน้า เก้าสิบ กันนะคะ เขียนเครื่องหมายกากบาทหน้าคำตอบที่ถูกต้อง เขียนเครื่องหมายกากบาทหน้าคำตอบที่ถูกต้อง number seven นะคะ เอาละค่ะ ฟังคุณครูนะคะ เมื่อเพื่อนบอกกับนักเรียนว่า show me a red apple นักเรียนจะปฏิบัติอย่างไร อีกครั้งนะคะ เมื่อเพื่อนบอกกับนักเรียนว่า show me a red apple นักเรียนจะปฏิบัติอย่างไร A หยิบแอปเปิลผลสีแดงให้เพื่อนดู ข้อ A หยิบแอปเปิลผลสีแดงให้เพื่อนดู ข้อ B ชี้ไปที่แอปเปิลสีเขียว ข้อ B ชี้ไปที่แอปเปิลสีเขียว ข้อ C รับประทานแอปเปิลสีแดง ข้อ C รับประทานแอปเปิลสีแดง ข้อไหนคะ Show me a red apple ค่ะ ถูกต้องค่ะ ข้อ A นะคะ หยิบแอปเปิลผลสีแดงให้เพื่อนดู ต่อไป number eight นะคะ number eight ถ้าต้องการให้เพื่อนชี้ไปที่ร่มสีเหลืองควรพูดว่าอย่างไร ถ้าต้องการให้เพื่อนชี้ไปที่ร่มสีเหลืองควรพูดว่าอย่างไร ข้อ A Show me a yellow umbrella ข้อ A Show me a yellow umbrella ข้อ B Point to the yellow umbrella ข้อ B Point to the yellow umbrella ข้อ C That is the yellow umbrella ข้อ C That is the yellow umbrella ข้อไหนคะ ข้อไหนเอ่ย ถ้าต้องการชี้ ให้เพื่อนชี้ไปที่ร่มสีเหลืองต้องพูดว่าอย่างไรเอ่ย ถูกต้องแล้วค่ะ Point to the yellow umbrella นั่นเองค่ะ ใช่ไหมคะ เก่งมากเลยค่ะ เรายังอยู่ที่หน้า เก้าสิบ เหมือนเดิมนะคะ ข้อต่อไป คือข้อ nine ค่ะ ให้นักเรียนโยงเส้นจับคู่ตัวอักษร ตัวพิมพ์เล็ก และตัวอักษร ตัวพิมพ์ใหญ่ค่ะ เด็กโยงเลยนะคะ ตัว G ค่ะ ตัว P ค่ะ ตัว Q ค่ะ และตัว D จ้า ต่อไป เรามาดู number ten ประโยคในข้อใดเรียงลำดับคำได้ถูกต้อง ประโยคในข้อใดเรียงลำดับคำได้ถูกต้อง ข้อ A Point the to gun green ข้อ A Point the to gun green ข้อ B Point to green the gun ข้อ B Point to green the gun ข้อ C point to the green gun ข้อ C point to the green gun ข้อไหนที่เรียงประโยคได้ถูกต้องคะเด็กๆ เอาละค่ะ ถูกต้องแล้วค่ะ point to the green gun นั่นเองนะคะ ชี้ไปที่ปืนปืนสีเขียวค่ะ เก่งมากค่ะ เป็นยังไงบ้างคะเด็กๆ ไม่ยากใช่ไหมคะสำหรับแบบฝึกหัดในวิชาภาษาอังกฤษสำหรับชั่วโมงนี้นะคะ คุณครูอ้นฝากแบบฝึกหัดสามหน้านะคะ คือหน้า แปดสิบแปด แปดสิบเก้า และ เก้าสิบ ตามคลิปวิดีโอที่คุณครูอ้นสอนเลยนะคะ เมื่อเด็กๆทำแบบฝึกหัดเสร็จเรียบร้อยแล้วอย่าลืมถ่ายรูปนะคะ ส่งไปให้คุณครูประจำชั้นดูนะคะ แล้วก็ตรวจสอบความถูกต้องและความสวยงามด้วยนะคะสำหรับชั่วโมงนี้นะคะ คุณครูอ้นมีเรื่องราวดีๆ ของวิชาภาษาอังกฤษมาฝากเด็กๆเพียงเท่านี้ แล้วพบกันใหม่ในชั่วโมงหน้านะคะ สวัสดีค่ะ